21 พฤศจิกายนครับวันนี้ผมอยู่ในองค์พระปฐมเจดีย์ก่อนงานนมัสการพระปฐมเจดีย์และองค์พระปฐมเจดีย์1วัน ก็ได้มาเจอร้านสัตว์แปลกๆแต่บางอย่างก็ไม่แปลกเขาบอกว่าก็ธรรมดา นะครับแต่ไอตัวที่แปลกนี่ คือตัวนี้ คือแปลกคือมาเจอมันตอนนอนหลับนะตอนนี้นะครับ ตอนแรกนึกว่ามันตายแต่เขาบอกว่ามันหลับตอนกลางวัน แล้วก็ มันจะตื่นตอนกลางคืน อ๋อน่ารักดีมันคือตัวอะไรนะครับ
ซูการ์ไลเดอร์ครับ
ซูการ์ไลเดอร์นั่นเองที่มันชอบบินบินกระโดดกระโดดใช่ไหม
ครับผม
บินได้ด้วยใช่ไหมครับ
มันใช้การล่อนครับพี่
ร่อนใช้การร่อนเหมือนพังผืดอ้าแขนออกไป
ใช่
คล้ายๆ ตัวอะไรไม่แน่ใจแล้ว
บ่างครับพี่
อ๋อคล้ายๆบาง
แต่เป็นบ่างของต่างประเทศครับผม
ครับครับ ตอนนี้ มันน่ารักนะ นี่นะครับ ตัวนี้หลับท่านี้เลยนะ นั่งงองอแล้วก็หลับ เอาละต่อไปก็ พาเที่ยวชมร้านนี้สักหน่อยนะครับ นี่ ที่ร้องอยู่นั่นตัวอะไรครับน้อง เสียงอะไรครับ
นก
นกอะไร
นก cockatiel ครับ
คอกคาเดล ไม่รู้พูดผิดพูดถูกผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญสัตว์นะ ใส่น้ำแข็งคือมันร้อนให้มันคลายร้อน
ได้ครับ
มันเล่นน้ำแข็งไหม
ไม่เล่นพี่เล่นมันตายครับ
อ๋อ
ตัวนี้ให้มัน
คลายอุณหภูมิ
เย็นครับ ได้
ครับ และน้ำเย็นๆมันกินไหมครับ
กินครับพี่
กินน้ำเย็น
ได้
ไม่เหมือนหมาไซบีเรียนนะไปคลุกแบบไปคลุกคลีกั้วกับอะไร
ไม่ครับพี่อย่างนี้มันคือเขาจะร้องปกติครับ
กลิ้งอยู่กับก้อนหินเอ้ยไม่ใช่ก้อนน้ำแข็ง ครับครับ อันนี้เม่นแคระ ดูนี่กระต่าย อยู่กันเป็นตับนะครับ เขาบอกกระต่ายไม่มีเสียงร้อง ตัวต่อไป ในนี้ไม่มีอะไร คือตรงนี้เป็นกรงเปล่าๆไว้ตั้งของโชว์ ก็นี่ผมอยู่ในงานองค์พระปฐมเจดีย์นมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ ปีนี้ก็ตรงกับวันที่ 22 ถึง 30 พฤศจิกายน 2 23 24 25 26 27 28 29 39 วัน 9 คืนนะครับ วันหลักนะครับ ก่อนหน้างานก็มีร้านค้ามาเปิดกันเยอะแล้ว แล้วก็หลังงานก็มีอีกนะครับ ประมาณสัก20 หรือเดือนหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็มาก่อนมาหลังก็อย่านานมาก ไม่งั้นก็ร้านค้าเขาไปที่อื่นหมด นะครับสำหรับนักท่องเที่ยว เนี่ย ช่วงนี้คือที่ผมมาประมาณบ่ายโมงได้ นอนหลับกันใหญ่เลยนะ เหมือนตุ๊กตานะ นี่ถ้ามันมีเสียงร้องคงจะน่ารักกว่านี้นะ เงียบกริบ อันนี้ น่าจะเป็นนกเขาหรือเปล่าหรือไม่ใช่ ร้องให้ฟังหน่อยสิ หน้าตามันเหมือนยิ้มอะ เหมือนกำลังยิ้มอยู่ เฮ้ น่ารักดีครับ น้องครับทางนู้นใช่นกเขาใช่ไหมครับมีอยู่กรงหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
นกเขาก็มีใช่ไหม
ใช่ครับจะมีนกเขา
แล้ว ไอ้นกที่หน้ายิ้มยิ้มเนี่ยสองตัวเนี่ยนกอะไรครับ
นี่ครับ cockatiel ครับผม
cockatiel
ใช่นี่นกร้องเพลงครับ
มัน อ๋อนกร้องเพลง
ใช่
มันจะร้องเสียงเป็นยังไง
ร้องเขาจะพวกนี้ก็จะผิวปาก
เช่น
เขาจะผิวปากเป็นเพลงของเขาครับจะเป็นเพลงประจำของเขา
เราสามารถกระตุ้นให้มันร้องได้ไหม
มันต้องตอนเย็นๆนะพี่
หรอถ้าเราผิวปากไปมันได้ยินมันจะร้องไหม
ไม่แน่นะครับ
อันนี้ผมผิวเองนะ <laughs> ไม่รู้มันร้องไงเลยไม่รู้จะผิวไงไม่เคยรู้จัก เป็นสายพันธุ์จากประเทศอะไร
มันเป็น ไม่แน่มันเป็นสัตว์นำเข้า
อ๋อของประเทศอะไรไม่จำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้
ก็วันนี้ก็พาเที่ยวนะ ผิวปากให้มันร้องให้ฟังนะไม่รู้จะผิวไงเพราะไม่เคยเห็นมันร้องเสียงไง คงไม่ใช่อย่างเงี้ย
ก็หัวเราะได้นะครับ
แต่มันฟังนะมันหันมาฟังนะ
ฟังครับ
ผิวปากครับผมผิวเองนะครับโอเคอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วจะพามาเที่ยวชม ดูสัตว์แปลกๆอีก ต่อไปจะนำเสนอข่าวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ